อดีตนักร้องสาวเคยคอลเอาท์วัคซีน ย้ายไปอยู่อเมริกา สี่ ปี ล่าสุดลั่น ย้ายกลับไทยถาวรแล้ว เจอถามแรงถ้าอเมริกาดีนักหนา ย้ายกลับมาทำไม จากกรณีค่ะที่นาตาลีเดวิด อดีตนักร้อง นักแสดงนางแบบพิธีกรลูกครึ่งไทยอังกฤษที่มีการเข้าสู่วงการค่ะ จากการเป็นศิลปินดูโอ ภายใต้สังกัด อาร์ เอส Promotion ในนามนาตาลีแจสกี้ ที่ก่อนหน้านี้ค่ะในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าตัวค่ะได้มีการตัดสินใจพาลูกย้ายไปอยู่ที่ลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกานานถึง สี่ ปี เนื่องจากสามีค่ะที่เป็นนักการทูตต้องไปทำงานที่นั่น หลังจากที่สามีได้ทำงานใหม่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเจ้าตัวค่ะได้มีการเผยว่าต้องไปอยู่อเมริกาถึง สี่ ปี เพราะสามีต้องไปรับราชการออกประจำการที่ แอล เอ แต่ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการรายงานว่านาตาลีเดวิดได้มีการโพสต์ว่าจะเดินทางกลับมาประเทศไทยแล้วถาวร โดยทางด้านของนายเอนเตอร์เทนค่ะได้มีการโพสต์ว่านาตาลีเดวิดยกครอบครัวกลับมาอยู่ไทยถาวร หลังจากใช้ชีวิตที่ แอล เอ นาน สาม ปี บินกลับมาอยู่ประเทศไทยถาวรแล้วสำหรับคุณแม่ลูกสองนาตาลีเดวิดที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้มีการเร่งเก็บข้าวของ และก็มีการจัดการเคลียร์เฟอร์นิเจอร์ออกจากบ้านให้หมด เพื่อที่จะเตรียมตัวค่ะย้ายครอบครัวกลับมาประเทศไทย หลังจากที่ตัดสินใจย้ายตามสามีนักการทูตที่ไปทำงานที่ แอล เอ สหรัฐอเมริกานานถึง สาม ปี โดยนาตาลีค่ะได้มีการโพสต์ภาพที่ตนเองนั้นค่ะนั่งอยู่ที่พื้นกำลังปั๊มนม เพราะเฟอร์นิเจอร์ในบ้านไม่มีได้ถูกเคลียร์ออกไปหมดแล้ว มีการลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับมีการเขียนข้อความว่าเฟอร์นิเจอร์โต๊ะตู้เก้าอี้เตียงไปหมดบ้านแล้ว ก็นั่งพื้นปั๊มนมกันไปเลย ปวดบั้นเอวปวดหลังไปหมดแล้วค่ะคุณพี่ สาม ปีผ่านไป พรุ่งนี้บินกลับไทยถาวรแล้ว ผู้ใหญ่สามเด็กสองแมวสองโอ้ยบันเทิง ตื่นเต้นเหมือนกันนะ ทั้งนี้ยังได้มีการโพสต์ภาพค่ะที่อุ้มลูกสาว ขณะที่อยู่บนเครื่องบินกลับมาประเทศไทย โดยก่อนหน้านี้นาตาลีเดวิดค่ะยังมีการโพสต์ผ่าน ไอ จี อีกว่า ช่วงชีวิตนี้ไม่มีอะไรมากไปกว่าเร่งเก็บของเตรียมย้ายกลับเมืองไทย เหนื่อยจัดประหลัดบอกทรมานร่างสุดๆไปเลย อีกไม่กี่วันก็บินแล้ว ใจหายเหมือนกันนะนี่ ย้ายมาอยู่นี่ สาม ปีแล้ว แป๊บๆเองแหละ จากลูกหนึ่งกลายเป็นลูกสอง จริงๆไม่ได้ชอบอะไรใน แอล เอ เป็นพิเศษ แต่มิตรภาพที่ได้จากหลายๆคนที่นี่งดงามเหลือเกิน คงคิดถึงทุกคนมากจริงๆ และใต้โพสต์ค่ะก็มีดาราหลายคนนะคะ รอให้นาตาลีบินกลับมาไทยอย่างอุ้มลักษณาที่ก็มีการเข้าไปคอมเมนต์ว่ารอไปฟัดเด็ก นาตาลีเจียรวนนท์ก็มีการเข้าไปคอมเมนต์ว่าสู้ๆค่ะ ทางนี้รอต้อนรับเลย ส่วนทางด้านของนัทเทพหัสดินณอยุธยา ดาราหนุ่มค่ะที่เคยมี plan ย้ายประเทศไปอยู่สหรัฐอเมริกาก็ได้มีการเข้าไปคอมเมนต์ว่าสู้ๆแม่กลับมานัดกันนะจ๊ะส่วนทางด้านของน้ำฝนกุลณัฐก็มีการเข้าไปคอมเมนต์ว่าอ้าวอดเจอเลยพี่กำลังไปเป็นต้นซึ่งต่อมาค่ะหลายเพจก็ได้มีการแชร์ข่าวนี้เช่นไทยรัฐออนไลน์ค่ะก็ได้มีการโพสต์ว่าได้เวลากลับไทยแล้วนาตาลีเดวิดเตรียมขนของพร้อมพาครอบครัวบินกลับไทยถาวรหลังตามสามีนักการทูตย้ายไปอยู่ที่อเมริกาซึ่งก็มีคนค่ะเข้าไปแสดงความคิดเห็นเช่นไม่มีที่ไหนจะมีความสุขเท่าเมืองไทยแล้วจ้าและบางคนค่ะก็มีการเข้าไปแท็กข่าวนี้ให้กับเพื่อนพร้อมกับบอกว่าสนใจกลับมาอยู่ไทยก็เจ้าขณะที่ผู้ที่ถูกแท็กค่ะก็มีการเข้าไปตอบว่าเศรษฐกิจข้าวยากหมากแพงขอทำงานที่นี่ก่อนจ้าเกษียณค่อยกลับแล้วก็คนที่แท็กชวนกลับไทยค่ะก็มีการเข้าไปเสริมอีกว่าค่าแรงวันละสามร้อยสามสิบสี่บาทกินข้าวจานห้าสิบน้ำสิบ สามมื้อเติมน้ำมันรถลิตรละสี่สิบสองบาทเหลือเงินเก็บวันละร้อยบาทพร้อมกับมีการหัวเราะบางคนค่ะก็มีการเข้าไปถามว่าเขาจะกลับมาร้องเพลงใช่ไหมครับและก็พบว่ามีแฟนตัวยงของเพจไทยรัฐคนหนึ่งค่ะเข้าไปคอมเมนต์ว่าหนีไปและบางส่วนนะคะก็มีการเข้าไปคอมเมนต์ต้อนรับการกลับมาประเทศไทยส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะก็บอกว่าเอาไหนตอนไปอยู่บอกว่าดีนักหนาทำไมไม่หาลู่ทางอยู่ต่อแบบถาวรไปเลยบอกว่าใจหายที่จะกลับไทยก็ไม่ต้องกลับมาหรอกครับไหนๆก็ได้ไปแล้วเคยบ่นไทยแย่เรื่องวัคซีนโควิดอวยเมกาอยู่แล้วจะกลับมาไทยถาวรทำไมอยู่ไปเลยเลี้ยงลูกที่นั่นกลับมาไทยเจอโน่นนี่เดี๋ยวก็คลอเอาอีกบาบลาโดยก่อนหน้านี้ค่ะนาตาลีเดวิดก่อนที่จะย้ายไปอยู่อเมริกาเจ้าตัวค่ะเคยมีการออกมาคอเอาเรื่องของวัคซีนว่าโดยวันที่ สามสิบ เมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อดีตนักร้องชื่อดังนาตาลีเดวิดค่ะได้มีการโพสต์แสดงความอาลัยต่อการจากไปของนายอาคมปรีชากุลหรือว่าน้าค่อมชวนชื่นนักแสดงตลกชื่อดังที่เสียชีวิตจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า รอบใหม่นอกจากนั้นค่ะยังได้มีการโพสต์ข้อความผ่านสตอรี่อินสตาแกรมถึงการฉีดวัคซีนโควิดในประเทศไทยด้วยว่าถ้าประเทศเราได้ฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึงเร็วกว่านี้ถ้าประเทศเรามีตัวเลือกวัคซีนให้ประชาชนมากกว่านี้ถ้าประเทศเราเห็นแก่ความเป็นอยู่ของมนุษย์มากกว่านี้หลายๆความสูญเสียคงไม่เกิดโดยนาตาลีค่ะเคยมีการออกมาบอกว่าตนเองนั้นฉีดวัคซีนครบแล้วสองเข็มซึ่งเธอได้รับการฉีดชิโนแวคพร้อมกับมีการบอกว่าคุณแม่ลูกอ่อนให้นมลูกก็สามารถฉีดได้ซึ่งมีการบอกเอาไว้ช่วงประมาณเดือนมิถุนายนปีพ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ และในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันค่ะ หลังจากที่นาตาลีเดวิดได้มีการย้ายไปอยู่อเมริกาแล้ว พบว่าเจ้าตัวค่ะก็ได้มีการออกมาอัปเดตชีวิตที่อเมริกาเสมอ โดยเคยมีการออกมารีวิวค่ะ การตรวจโควิดที่ แอล เอ ว่าต้องทำเองแต่ฟรีทุกอย่าง ตรวจบ่อยแค่ไหนก็ได้สำหรับวิธีการตรวจนาตาลีค่ะก็ได้มีการอัดคลิปบอกเอาไว้อย่างละเอียดเลยทีเดียว ตั้งแต่การกรอกลงทะเบียนนัดวัน จากนั้นก็เดินทางไปตรวจ ซึ่งพร้อมกับบอกว่าที่นี่ให้พลเมืองทำเองตามขั้นตอน จะมีเพียงเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำ การตรวจไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ และใครอยากจะตรวจบ่อยแค่ไหนก็ได้ หากสงสัยในอาการและพบว่าก่อนที่จะไปอเมริกาค่ะ ที่เจ้าตัวเคยออกมาบอกว่ารับวัคซีนชิโนแวคจำนวน สอง เข็ม แต่ก็ไม่เคยมีข่าวว่าติดโควิดเลย เรียกว่ารอดแทบจะทุกซีซั่นก็ว่าได้ในประเทศไทย แต่พอหลังจากที่นาตาลีค่ะไปอยู่อเมริกาก็ได้มีการอัปเดตว่าเกมจนได้ โดยในช่วงกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นาตาลีเดวิดค่ะที่กำลังอุ้มท้องลูกคนที่สองอยู่ ได้มีการออกมาลงรูปค่ะตอนตรวจ เอ ที เค แล้วก็ขึ้นสองขีดชัดเจนในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยมีการเล่าว่าสวัสดีโควิด อุตส่าห์รอดมาทุกซีซั่น รอบนี้เกมแบบไม่รู้ตัว ดันมาเป็นตอนท้อง ยี่สิบสี่ วีคอีก และที่อเมริกาไม่มียาอะไรเลยด้วยจ้า หมอไม่จ่ายให้ ทำยังไงดี ปลอพ่อตู้รับหน้าที่หนัก ดูแลเบนไปยาวๆเฮือก สู้นะพ่อ full-time dad สิบ วัน ขนลุกแน่นอน